ดีมาบอกอีกแล้วนะครับนะ โดนไปอีกแล้วนะครับหนึ่งรายนะครับนะ ออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเดินทางเข้าประเทศเนี่ยมึงเอ้ยทีนี้เขาล็อกตัวมึงเลยนะ
มาจับอีสันทำไม ฉันไม่รู้อะไรเลย หมายจับยังไงอีก ฉันไม่ได้เคยได้ด่าได้ว่าใครเลยนะ
<laughs> เออถ้าเดินทางเข้าประเทศนี่เขาล็อกตัวเลยนี่ อืมนะ อันดับแรกเขาตีนยันเข้าคุกก่อนอ่าเขาตีนยันมึงเข้าคุกก่อนอีสัตว์นะ อืม ถ้ากลับมาไทยนี่นะ กูบอกมึงเลย นะครับ นี่แหละครับ ความปากเก่งความปากดี นะครับ อ่า วันนี้ก็มีข่าวดีเนาะ ว้ายเขาไม่ได้พูดเล่นนะครับ อ่า เห็นไหมเขาพงเขาโพสต์นั่นน่ะ ไปกับทนงทนายเขา วันนี้ก็มีอะไร เออคดี เออนะครับ อย่ามึงอย่าออกมาพูดนะ ว่าเขาไม่แจ้งไปหามึง ไปหาครอบครอบครัวมึงที่อยู่ไทย นะครับ แต่เขาแจ้งไปแล้วนะครับ เขาแจ้งไปเกินสามครั้งแล้วมึงไม่ไปทีนี้ เขาออกหมายจับมึง นะครับ แต่อีนี่แถไง นะครับ อ่ามันบอกว่ามันได้รับมงรับหมายมึงไปโทษศาลอีกทีนี้ ไปกล่าวหาศาลท่านอีกทีนี้เขาจับหัวปอดมึงแล้วนี่ อ่า เดี๋ยวมึงจะเข้าไปอยู่กับอะไรนะ เออ ทนายสุดหล่อมึงทีนี้ หรือมันเป็นข้ออ้างนะครับอยากเข้าไปอยู่ใกล้ทนายสุดหล่อ นะครับอ่าหรือจะไปอยู่กับเมียทนายสุดหล่อมึงจะเข้าไปอยู่ในแดนหญิงที่นี่อีสัตว์ นะอ่ามึงก็เลยใช้วิธีการนี้ อยากให้ได้รับหมายเยอะ เอออยากติดคุกเยอะๆอยากอยู่ใกล้กันจริงหรือเปล่านี่กูก็ไม่รู้นะ เออมึงก็เลยใช้วิธีการนี้ นะครับ <laughs> โอ้นะเออแสดงว่ามันพกบัตรผู้ป่วยทางด้านจิต <laughs> ว่าได้เกี่ยวหรอก นี่แหละ นะครับ ซวยเพราะปากปากเป็นเหตุ มันสิป่วยทางจิตจะได้มันสิเป็นบ้าตีนะครับ บอกมันกินขี้มันกินมันบ่กินครับผู้จักคือหยังนี่ แต่ว่ามันเป็นบ้า แต่บ้ากินขี้กูเบิ่งมึงนู้ นะครับ เออผู้จักก็ได้ครับเงินหน่อยเงินหลาย แต่คนนั้นคนนี้มันสิบ้าตีครับ <laughs> อืม มันไม่ได้บ้าได้นั่น แต่ว่าจะว่าบ้ามันกินขี้อยู่บ่ อืม นะครับ เป็นแบบนั้น นะครับ อืมโอ้ย เป็นจังไดบาทนี่ นะครับ อืม ปากดีปากเก่ง มึงจะมาพูดนะ มึงไม่ได้รับมงรับหมาย
นี่นะคะ จะมาจับอีสันได้ยังไงคะนะอีสันไม่ได้รับหมายเลยค่ะ ถ้ามีหมายมาถึงบ้านของอีสันค่ะ พี่น้องของอีสัน ต้องโทรมาหาอีสันค่ะนะ อันนี้จะบอกหมายจับอีสันได้ยังไงค่ะ มันไม่เป็นธรรมกับต่ออีสันเลยค่ะ
นะจะออกมาพูดแบบนี้ที่นี่มึงก็จะมาแถจังซี่แล้วบัดนี้นะครับ อ่าลูกน้องไส้จะช่วยแม่ยังไงทีนี้นะ เออเมื่อวานนี้ก็โอ้ยแม่ก็ออกมาปกป้องลูกน้องไส้โอ้ยสุดริมที่ประตูนะครับเนาะ เออนะครับจนทีไม่ได้หายใจเสียงจะคอพึงที่นี่ เออ นะครับมันเป็นแบบนั้นแสนรู้จริงๆอีสานน้อยแสนรู้แล้วครับ <laughs> โอ้บันเทิงทีนี้นะครับไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว นะครับหมายก็ไม่รู้กี่หมายมึงจะบอกว่ามึงประสบผลสำเร็จเอาประสบเลยแบบนี้ประสบมึงจะได้ไปอยู่ในคุกนี่แหละกูว่า
นี่นะคะถ้าใครทำ YouTube นี่นะคะไม่ประสบผลสำเร็จนี่นะคะถือว่าไม่ผ่านค่ะ
พวกกูไม่อยากพลาดดอกสั้นๆนะเออกูไม่จะได้แบบนี้นะเออนะ กูจะได้เงินนำ YouTube หลายๆจะประสบผลสำเร็จ <laughs> มียอดวิวนะครับมีผู้ติดตามเยอะพุ่นมันที่ประสบผลสำเร็จนะได้เงินกับ YouTube เยอะๆแบบนี้อ่าจริงหรือเปล่าถึงประสบผลจะมามาอ้างคน <laughs> อันนี้มาอ้างคนเรื่องหมายจงหมายจับพุ่นเรื่องเจ้าของสิเข้าคุกพุ่น <laughs> โอ้ยเขาเขาไม่ได้สะอ่อนนะมึงแล้วอ่าโว้ยหลักสูตรนี่พระเจ้าครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเออหนึ่งมันเสียเงินเสียทองเด้มันวอนนอนคุกโอกาสวอนนอนคุกเยอะ โอกาสวอนนอนคุกสูง นะครับ อืมยังมันยังมีทางออกว่าอะไรประสบผลสำเร็จ
มันเป็นเรื่องธรรมดาในการทำ YouTube ค่ะ ทุกคนก็ต่างรับหมายนั่นแหละค่ะ
<laughs> ทำไมมึงคิดไปได้ใช่ไหมล่ะฮะ พี่อะไรดิโอ้ดอกไม้สีชมพูมาแล้วดิฮะพี่บูรพาสวัสดีจ้านะพี่บูรพาของมันนอนบอลนอนคุกอะไรพี่เอ้ยวันนี้ฮะก็ได้ยินว่าเขาออกหมายจับมันแล้วนะแต่มันออกมาพูดว่าอะไรนะเออมันไม่มีหมายไปถึงบ้านมันจะออกหมายจับมันได้ยังไงมันพูด โว้ยครับนะกระบวนการศาลกระบวนการยุติธรรมน่ะเขายิ่งตระหนักเออเขายิ่งรอบคอบมึงจะพูดว่าเขาไม่มีหมายไปบ้านมึงนี่นะเออสั่งกล้าพูดครับพี่น้องเอ้ย อืมนี่แหละคือการบิดของมัน นะครับ อืมหรือเป็นแผนการมึงจะเข้าไปอยู่กับ ทนายสุดหล่อมึง นะโอ้ยตายเลยครับทีนี้ ซิบหายเลยทั้งแม่ทั้งลูกทีนี้ นะครับปากพาซวยปากเป็นเหตุสังเกตได้นี่มึงสิตายอยู่คุกกูว่านี่ นะอ่า กูว่ามึงจะนอนตายที่คุกนี่ นะฮะโอ้ยถ้ามึงเข้าไปอยู่ในคุกนี่โอ้ยนะครับเขาจ้างหมอลำมาเลยแล้วนี่นะนะมีแต่เขาจะเยิงฝาตีนให้มึงแล้วทีนี้ <laughs> เออนะครับเนาะที่เข้าไปอยู่ในคุกโอ้ยเขาไม่ได้มีน้ำหูน้ำตาให้มึงสักเม็ดเลย เออนะเขาจะให้มึงเข้าไปเร็วๆนะ เออเป็นยังไงล่ะทีนี้นะครับปากดีปากเก่ง เอ้ยนี่นะคะกูไม่กลับไทยหรอกพวกมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก น้องตั้มเอ้ยรู้แล้วว่าอีแค่แอบรักโอ้ยหมอเนี่ยมักทั้งแม่ทั้งลูกผลตัว นะครับเนาะ อืมหน่อยนึงเอาลูกแม่เฒ่าขึ้นมาหน่อยนึงเอาผู้ลูกผู้สาวขึ้นมาแล้วบัดนี้ <laughs> เออนะครับหลงรักทั้งสองคนแล้ว หลงรักผู้หญิงคนหนึ่ง <laughs> เห็นบ่นะครับ
ตั้มตั้มตั้ม เขาแบบนี้แบบนี้ยังตั้มเขาแบบนี้แบบนี้ยังตั้ม
มาถามตะข่อยบัดนี้เออจักแล้วนะครับผมก็ไม่รู้แล้วเนาะหน่อยนึงมาถามแล้วหน่อยนึงมาถามแล้ว
ต้องแบบนี้แบบนี้กัน
มาถามตะข่อยบัดนี้เออนะ ไล่แล้วครับ เออนะครับ <laughs> ก็จะไปจักน้ำมันดี เออนะ
ไม่เป็นแบบนี้แบบนี้ยังตั้มมันแบบนี้แบบนี้ยังตั้ม
<laughs> นิทานเรื่องไม่มีหมายไปบ้านหรือมีแต่คนที่บ้านไม่โทรหรือไม่คุยกับที่บ้านนิทานนิทาน <laughs> ปล่อยจีว่าเป็นแบบนั้นแหละพี่
ต้องตั้มไปนอนเฝ้าใต้เตียงมาบ่จะมาถามอยู่แต่บักตั้ม
เออ แมนก็ว่าเขาบริยูไกลมันมาถามเจ้าข่อยบัดนี้เขาซี่กันหรือยัง <laughs> เออ
ไปที่สามเหรอคะ
เอาสวัสดีครับโอ้หมานแต่หัวปีเนาะอ้อหมานเจ้ามานายหมานเงินหมานคำยังว่าพ่อว่าเนาะ หมานหมายสารบัดนี้ อ๋อไม่มีหมาย ไม่มีหมายไปที่บ้านอ่าหรือเอ่อหรือมีแต่คนที่บ้านไม่โทรบอกหรือไม่กูเขาคอยว่าผมคิดว่านี่พี่มัน <coughs> มันไม่อ่ามันก็เขาคงโทรไปบอกแหละพี่นะแต่ทำเป็นไขสือทำเป็นเถไง นะ
ที่บ้านก็ไม่เห็นพี่โทรบอกค่ะนะถ้ามีหมายมาบ้านอีสันนะมันต้องมีคนโทรบอกค่ะนะอย่ามาพูดลอยๆอย่าพูดมั่วๆค่ะจะออกหมายจับอีสันได้ยังไงคะถ้าจะออกหมายจับนะคะคนที่บ้านต้องโทรมาหาหนูค่ะนะเออต้องโทรมาหาอีสันค่ะนะไม่ว่าจะเป็นพี่สาวพี่ชายของอีสันค่ะ
อืมนะครับนานแล้วแถไปเรื่อยๆทีนี้ไปเสื้อมันกว่าคำเออถ้าไปเสื้อมันก็ได้กินข้าวกล่ำแน่นอน เออถ้าไปเสื้อมันนี่นะมันเป็น แม่นบ่ล่ะแม่นความขวัญบ่ทีนี้ อ่า คิดว่าเขาน่าจะบอกนะแต่มุกนี้ เขาบอกพี่เอ๋ยนะครับคนเราเนาะ นะครับออกมาพูดแบบนี้ เออเหมือนเขาใส่ร้ายป้ายสีมัน อ่า